ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยไทย สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องคำไทยไทยนำเสนอคำเชื่อมในประโยคซ้อน หรือคำเชื่อมอนุประโยคค่ะ พร้อมกับยกตัวอย่างประกอบให้ได้เห็นกันนะคะ ขออธิบายคำชี้แจงไว้ก่อนนะคะว่า แต่ละประโยคที่เรายกตัวอย่างมา จะมีตัวหนังสืออธิบายดังนี้ค่ะ ถ้าเป็นหนังสือตัวสีแดงนะคะ ในประโยคที่เราให้มา สิ่งนี้ค่ะคือคำเชื่อมประโยคนะคะ ส่วนตัวหนังสือที่เป็นตัวเอียงที่เราพิมพ์เอียงๆไว้นะคะ ก็คืออนุประโยคค่ะ ส่วนในประโยคไหนนะคะ ถ้ามีคำว่าก็ ก็จะเป็นคำเชื่อมเสริมค่ะ คำไหนจะมีคำเชื่อมเสริมในประโยคนะคะ ทางคลิปจะอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้นะคะ คำแรกในคำเชื่อมประโยคซ้อนนะคะ คำว่า จน ตัวอย่างประโยคค่ะ แพทริก แพ้พนันจนหมดตัว เดโลเรสมีนิสัยไม่ดี จนนักเรียนพากันขยาด ดัดลีเห็นแก่กิน จนถูกสาปให้มีหางเหมือนหมู คำต่อไปค่ะ คำว่าซึ่งนะคะ มาเดลีนทำความผิด ซึ่งไม่น่าให้อภัย เหตุการณ์ซึ่งไม่น่าเกิดก็เกิดขึ้นจนได้ คำต่อไปนะคะ คำว่า ถ้า ถ้าเจรังแกเด็ก เด็กก็จะไม่นับถือเจ ถ้าคุณมีสามัญสำนึก คุณจะไม่ทำแบบนี้ เด็กจะไม่มีทางฟัง ถ้าผู้ใหญ่ขาดวุฒิภาวะ จะเห็นว่าประโยคแรกของคำว่าถ้านะคะ ก็คือคำว่า ถ้าเจรังแกเด็ก เด็กก็จะไม่นับถือเจ ในประโยคนี้ค่ะ มีคำว่าก็ ซึ่งคำว่าก็นะคะ ก็คือคำเชื่อมเสริมค่ะ คำต่อไปค่ะ คำว่าที่ ตัวอย่างนะคะ ที่เธอพูดมาไม่ใช่เรื่องจริง สมถุยดีใจที่ไม่ต้องสอบซ่อม คนที่ไม่คิดถึงเพื่อนมนุษย์ไม่น่ายกย่อง เนตรนภิสสะใจที่มุตาตกบันได รองเท้าที่เธอซื้อมา น่าลองใส่ดูจัง ฉันรำคาญคุณป้าที่อยู่ข้างบ้าน และคำว่าที่ว่าค่ะ คำว่าที่ว่านะคะ ตัวอย่าง ที่ว่าโดนเปลี่ยนเนื้อหาในสัญญาเป็นเรื่องจริงไหม หายดีหรือยังที่ว่าเป็นหวัดลงคอ คำต่อไปนะคะคำว่า เพราะ เต้ผ่าไอศกรีมเพราะอยากเห็นด้านใน เพราะช่วงนี้มีมรสุมฝนจึงตกบ่อย ธุรกิจของเขาไปไม่รอด เพราะเศรษฐกิจย่ำแย่ เพราะครูอ้อยใช้แต่อารมณ์นักเรียนถึงไม่ฟัง ในประโยคนี้นะคะ เพราะครูอ้อยใช้แต่อารมณ์นักเรียนถึงไม่ฟัง คำว่า ถึงนะคะ เป็นคำเชื่อมเสริม แล้วก็ประโยคที่พูดว่า เพราะช่วงนี้มีมรสุมบ่อย ฝนจึงตก คำว่าจึงก็เป็นคำเชื่อมเสริมเช่นกันค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่าเพื่อ เพื่อให้ครอบครัวร่ำรวย ลุงของฉันยอมโกงทุกคน พี่สาวฉันยอมทุจริต เพื่อเปิดฟาร์มเลี้ยงไก่ ฉันตัดต่อข้อความในป้าย เพื่อให้หล่อนเสื่อมเสีย คำต่อไปค่ะ คำว่าเมื่อ เมื่อเขามาฉันจะไป ดาได้รับเสียงปรบมือเมื่อเพลงจบ เมื่อเธอไม่พร้อมจะฟัง ก็อย่าเพิ่งพูดกันเลย ประโยคสุดท้ายค่ะ เมื่อเธอไม่พร้อมจะฟัง ก็อย่าเพิ่งพูดกันเลย คำว่าก็ค่ะ เป็นคำเชื่อมเสริมนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่า ว่า นักเรียนอธิบายว่าตัดหน้าม้าแล้วมั่นใจ ครูบอกว่านักเรียนควรพอใจรูปลักษณ์ของตน ครูอธิบายไม่ได้ว่าทำสีผมทำไม ต่อไปนะคะ คำว่าให้ ฉันชอบทำความดีให้คนอื่นเห็น พี่เกดไม่ชอบให้ใครมาว่าเด็กๆในทีม คำว่าอันค่ะ วัฒนธรรมอันดีงามวัดจากอะไร ควรสนับสนุนโครงการอันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม แล้วกลับมาพบกันใหม่กับช่องคำไทยๆนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยๆเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ